บันทึกลึกลับ
ปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในพิธีล้างป่าช้าสุสานสุขนิรันดร์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองตลอดระยะเวลา สี่สิบเก้า วันทั้งการพบกุมารทองกุมารีลูกกรอกและนางฟ้าทั้งการที่วิญญาณเข้าสิงร่างหญิงสาวทั้งสองคนคงไม่อาจเทียบได้กับความเชื่อที่ว่าการปลดปล่อยดวงวิญญาณไร้ญาติให้ไปผุดไปเกิดเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่มหากุศลที่เชื่อว่าได้ก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ชีวิตให้กับผู้ที่เข้าร่วมพิธี
ก็ตอนแรกก็กลัวแต่ไปทำไปทำมามันก็สนุกดีมันแบบมันไม่กลัวครับ ก็ดีครับได้บุญดีอ่าเราเราได้ร่วมบุญทำบุญอย่างเงี้ยครับ
คือเรารู้สึกเราสบายใจเราทำแล้วเราภูมิใจว่าเราได้ช่วยเขา
ก็เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ครับ
มาด้วยจิตศรัทธาทุกคนจะเห็นได้หน้ายิ้มแย้มทุกแห่งฮะที่มาร่วมบุญกันเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจมากจากคนมาเก็บมาทำเนี่ยรู้สึกมีใจเพื่อจะมาสร้างอานิสงส์ตรงนี้
นอกจากความสุขใจปิติบุญกับสิ่งที่ได้กระทำหลายคนยังถูกดวงวิญญาณไร้ญาติตามไปพบในความฝันอีกด้วย
ไปเข้าฝันเขาว่าต้องการนู่นต้องการนี่พอเขาซื้อมาให้ชิปเขาก็ มีโชคมีลาภทางเนี้ย
อาม่าถูกบ่อยค่ะ ที่กระดูกที่เราเห็นเองหรือว่ามาให้เราฝันอะไรอย่างนี้ในงวดหนึ่งก็หลายแสน
ผมทำล้างป่าช้าเนี่ยสิ่งใดเนี่ยมีคนมาให้โดยที่ผมไม่ได้ไป ไปคิดนั่นเลยคนมาทำเนี่ยได้อานิสงส์มากเพราะว่าทำให้ตัวเองลูกหลานเนี่ยเจริญแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงปลดปล่อยจากความทุกข์ทั้งปวงของตัวเองด้วยไปปล่อยเขาเขาก็โมทนาให้เราหลุดพ้นด้วยมันก็เกิดกลายเป็นสิริมงคลกับคนที่มาร่วมบุญ การล้างป่าช้าครั้งนี้
มาเป็นภูมิแพ้ที่จะตายหลายครั้งแล้วแล้วเพื่อนก็แนะนำมาแล้วหลังจากนั้นมามาล้างป่าช้าแล้วภูมิแพ้ก็หายยาก็ไม่ต้องกินหมอก็ไม่ต้องหาไม่ต้องฉีดยาตลอด
ของพวกนี้พิสูจน์ไม่ได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเพราะว่าที่ทุกท่านที่มาร่วมงานล้างป่าช้าก็มีความเชื่อว่าเป็นบุญใหญ่นะเป็นบุญใหญ่ที่ ยิ่งใหญ่มหาศาล
งานบุญครั้งนี้มันเป็นงานใหญ่นะแล้วก็เหมือนพาดวงวิญญาณที่ไร้ญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่า พาเขาขึ้นสวรรค์
เราเชื่อว่าเราได้ทำกุศลแล้วก็ช่วยคนที่เหมือนกับว่าเขาไม่มีญาติอ่ะแล้วเราเหมือนกับเราช่วยเขาให้เขาไปในทางที่ดี
บรรพบุรุษเราสร้างนำพาทุกคนให้ดำเนินการมาตลอดทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจบอกลูกหลานบางคนยังหนุ่มสาวเด็กๆอายุห้าขวบเจ็ดขวบยังมาช่วยทำเลยเพราะบรรพบุรุษเขาเคยผ่านมาแล้วเขาบอกไอ้เนี่ยเป็นอานิสงส์บุญ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นการช่วยคนให้หลุดพ้นจากทุกข์ ครับ
สอนลูกๆอยู่ตลอดว่าไปแบบนี้คือเราไม่ต้องกลัวเพราะคือวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปรังเกียจเขาแล้วอย่าไปกลัวเขาอะค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราทำแล้วเราสบายใจเราทำด้วยความตั้งใจจริงอะทุกอย่างผลมันก็จะปรากฏให้เราเห็นเองอาจจะไม่ได้เห็นผลวันนี้วันหน้าหรือวันไหนคือเรารู้สึกเราสบายใจอะแล้วเราก็จะรู้สึกเรามีความสุขอะอันนี้คือมันได้กับตัวจริงๆ
การที่ทำบุญล้างป่าช้าเนี่ยเหมือนเป็นการสร้างบุญกุศลคือนำชีวิตในคนไปเกิดกลับมามองที่เราล้างป่าช้าเนี่ยขุดศพขึ้นมาเนี่ยเราก็พิจารณาได้ว่าชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยสุดท้ายก็มีแค่นี้เนี่ยเอาอะไรไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ยามมีชีวิตเนี่ยต้องพยายามประกอบความดีทำให้เกิดประโยชน์ของคนทั่วไปแล้วก็สร้างอานิสงส์ ให้มากการที่ทำบุญล้างป่าช้าเนี่ยเหมือนก็ทำให้ประเทศด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นเดือนมงคลด้วยเป็นวันเกิดของในหลวงด้วยสิ่งที่ทำนี่ก็บุญก็โมทนาให้ในหลวงด้วยเพื่อให้ในหลวงมีอายุยืนนะยิ่งยืนนานตลอดไปครับ
ในการทำพิธีครั้งนี้การทำบุญหรือการพิธีล้างป่าช้าให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป โยมก็ได้บุญกันไปทั่วหน้า
ปิติบุญสุขใจกับสิ่งที่ได้กระทำได้โชคได้ลาภหรือแม้กระทั่งการหายไปจากโรคภัยไข้เจ็บล้วนเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลที่ผู้เข้าร่วมพิธีแต่ละคนได้พบได้สัมผัสแต่กับสิ่งที่ทุกคนได้พบได้เห็นก็คือการปลงความตายการได้สัมผัสว่าความตายมันไม่เที่ยงเพราะในงานล้างป่าช้าเราจะเห็นคนเป็นต้องมานั่งคุ้ยกระดูกล้างกระดูกมาทำความสะอาดส่วนต่างๆของร่างร่างหนึ่งที่ไม่มีลมหายใจแล้วถือเป็นการเจริญสติภาวนาได้ดีที่สุดว่าเราเกิดมามีแค่ร่างกายเติบใหญ่ขึ้นมาก็พยายามหาวัตถุสิ่งของมาปลนเปลือความสุขให้ความสำคัญกับเงินทองซึ่งเป็นของนอกกายแต่พอตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้มาเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นมีเพียงความดีความเลวเหลือไว้ให้คนรุ่นหลังได้จดจำอยู่ที่ว่าใครจะเลือกทิ้งสิ่งใดเอาไว้เท่านั้นเอง
พบเห็นเรื่องราวเร้นลับพิสดารและตำนานความเชื่อส่งมาร่วมบันทึกกับเราได้ตามที่อยู่นี้
สามเณร คนทรง ความฝัน ปรากฏการณ์ลึกลับ พระใต้น้ำ บันทึกลึกลับ ที่นี่ที่เดียว Miracle Channel